สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะก็มาจากกลุ่มที่
สี่
ค่ะ แล้วก็เราก็จะไปค้นคว้าหนังสือที่ศูนย์วิทยาบริการนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
นี้เราก็มาถึงศูนย์วิทยาบริการกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะเชิญเลยค่ะ
เมื่อเราได้นะคะ รหัสของหนังสือแล้วนะคะ เราก็จะมาค้นคว้าต่อนะคะ ตามชั้นนี้เลยค่ะ
อะไรนะเมื่อกี้เราได้มาอะไรนะ
001.4
ต้องขอพึ่ง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้วอแหวน
อยู่ไหนนะอันนี้ไหมอ่ะ
ขอใช่เอาขอ
แยกย้ายกันไปหาดีกว่า ยังไม่เจอนะคะตอน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นวางหนังสือที่เราต้องการแล้วนะคะ 001.4 ผอผึ้ง 225กอไก่ค่ะนี่นะคะเจ้าเด็กหญิงปอปาผอผึ้งอยู่ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็มาทำการค้นคว้ากันเลยนะคะ
เฮ้ยนี่
นี่ไงเอาแบบการวิจัย
นี่
ไม่ใช่
เหมือนกันเลย
หลุดเลยอ๋อสองเล่มนี้เหมือนกันนี่นะเหมือนกันเหมือนกันเลย
อ๋อเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาเล่มนี้เก็บละกัน
ยังมีอีกไหม
เดี๋ยวนะลองดูฝั่งนี้นะ
แล้วการถ้าเป็นหนังสือการวิจัยเบื้องต้นจะมีไหมการออกแบบ
นี่ไง เล่มนี้เดี๋ยวลองเปิดดู
นี่เพื่อนๆเจออีกเล่มแล้ว
ได้เลยได้เลยเล่มนี้ใช่ด้วยการออกแบบการวิจัยมีหัวข้อมี
มีใช่ไหม
นี่เจออีกเล่มอะค่ะหลังจากที่เราได้หนังสือกันมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปคัดเลือกกันว่าหนังสือเล่มไหนใช้ได้บ้างนะคะ
ใช้ได้ แล้วก็ดีที่สุดด้วย
โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกหัวข้อกันดีกว่าเอาหัวข้ออะไรบ้าง
เราเอาการออกแบบการวิจัยใช่ป่ะมันต้องมีความหมายไหม
ใช่ใช่ใช่ ความหมาย
เอามีความหมาย
ความหมาย
มีไหมความหมาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ
ประเภทจุดมุ่งหมายดีไหมจุดมุ่งหมายว่าเขาออกแบบการวิจัย
นี่ มีจุดมุ่งหมายนี่เลย
อ่ะจุดมุ่งหมาย
อ่า อันนี้เชื่อถือได้ไหมปีไหนมีหนังสือปีไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าหนังสือปีไหน 2010จุดมุ่งหมายของการออกแบบการวิจัยเนาะ
ลอง เดี๋ยวเราต้องมาดูอีกที อ่า ใช่
ต่อไปหัวข้ออะไรดีที่เราบอกว่าอะไรนะประเภทใช่ไหมประเภท
อ่าใช่ อันนี้มีประเภทหลายแบบเลย
มีอะไรบ้าง
อุ้ยไม่มี มีการทดลองใช่ไหม ค่ะการสำรวจ
เอาตัวอย่างไปให้เพื่อนดูสักสองตัวอย่างไหมว่าการออกแบบการวิจัยเป็นไง
ได้
เรา